เกิดสร้างพวกเราสองพี่น้องจอมมึนเช่นเคยวันนี้ก็ มีคนแอบเต้นกับผมอ่ะ เห็นไหมเท่ไหม เธอจะเก่งในด้วย โอเคไม่มีอะไร ก็จะมาทำพิซซ่าฮัทหนึ่งเก้าศูนย์กัน ไม่รู้แหละพิซซ่าอะไรก็เถอะ ตั้งชื่อเองไงพิซซ่าฮัทหนึ่ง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 ศูนย์ศูนย์ โอเคมาไปด้วยกันเถอะ ไม่มีเพื่อน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันขี้เกียจทำงานตอนนี้ฉันจะไปนอนก่อนกัน บ้านเพื่อนขอดูรถหน่อยนะเอ๊ะ เอ๊ะไหนบ้านของข้าอยู่ไหนบ้านข้าของอยู่ไหนบ้านข้าอยู่ไหนอ๋อคือ ไอเสาไฟฟ้าพวกนี้ ไม่ใช่บ้านจ่าอีไม่ใช่บ้านข้า บ้านอยู่ไหนบ้านฉันอยู่ไหน บ้าน ใช่ความรอ ตามให้ไปไหนไม่ได้ เออลืมไป อันนี้ก็เป็นตัวละครแล้วนะเนี่ยตัวละครเป็นตัวทหารใช้อะไร Robux อยู่นะไอปีกโครงกระดูกพวกเนี้ยขาวดำเนี่ย ราคาเป็นร้อยอันนี้เป็นห้าสิบห้าสิบเลยชุดทหารนะห้าสิบห้าสิบ บางอันก็เป็นสิบ Robux อืม ต้องใช้เงินจนเออเอ๊ะ สร้างเรื่องขี้เกียจแล้ว โอเค ก็เป็นตัวละครเหมือนกัน อืมโหลดเท่ไม่เป็นไรขอเข้าบ้านคนอื่นดีกว่า เพื่อนเพื่อนเพื่อนเปิดประตูหน่อย โอเคไม่มีเพื่อนใช่ไม่มีเพื่อนจะถูกทอดทิ้ง ฉันถูกทอดทิ้ง โอเค งั้นผมตัดเวลาก่อนนะกันนะ เดี๋ยวผม ผมอยู่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมไปตัดตอนที่ผมเข้าบ้านพอดีเลยโอเคไหมเดี๋ยวก็ ตอนนี้เราก็ถึงบ้านเป็นเรียบร้อยแล้ว ก็เจ๋งอยู่แค่บ้านแฮะเออมีแค่เตียงนอน ห้องทำครัว และ ห้องนั่งเล่น และเอาไว้ดูหนัง เอาไว้กระโดดโดดเต้น แค่นี้ นั้นผมจะตัดอีกครั้งหนึ่ง ผมจะตัดไปที่ที่ทำงานของผมเหมือนกันนะ ขอตัดก่อนนะ ตอนนี้ผมก็ถึงที่ทำงานของผมแล้ว ตอนนี้ผมต้องใส่กับเพื่อนนี่ อืมใส่เข้าไปเลยเพื่อน ใส่เข้าไป ใส่เข้าไป ใส่ให้ไปเลย ใส่เข้าไปเลย แอวแอวใส่เข้าไป แอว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 พระเจ้าแมว อ้าย อ่ะไปเข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไปเลยเพื่อน อืมงั้นฉันถ้าฉันกดตรงนี้ไปน่าจะเป็นอะไรไหม เพื่อนขอขอกดหน่อยนะ เออ นั้นเออ โอ้ยังอ่ะ ฉันกดไม่ได้เพื่อนเขาไปด้วยได้ไหมเขาไปด้วย ไปด้วยไปด้วย โอเค เอาไปด้วย เย่เพื่อนให้ไป นั้นผมจะตัดคลิปอีกอันหนึ่งเพื่อนั้นผมจะปาเอิมใครเรียกอะไรพูดจาก นั้นผมจะตัดไปที่จอดรถด้วยกันนะ ตอนนี้ผมก็ถึงแล้ว เป็นที่เรียบร้อยแต่ผมตัดคลิปไปเยอะมากตัดคลิปตัดคลิปไม่ถึงตรงนี้มันทำยากไง เพราะว่ามีเสียงของครอบครัวของผมดังเกินไงเลยตัดคลิปตอนที่เสียงดัง ไม่เป็นไรใช่ไหมโอ๊ยอะไรอ่ะ ฉันอ่านคนอังกฤษไม่เป็นนะฉันไม่ใช่คนอังกฤษฉันอ่านไม่เป็น ฉันอ่านไม่ออกหรอกเพื่อนฉันไปก่อนด้วยกัน เอาผมตัดคลิปแป๊บหนึ่ง ผมเจอบล็อกอะไรบางอย่างด้วยกดจะแห่ฉันจะไล่หัวหน้า นั่นผมจะไปตรงนั้นก่อนนะ ให้เสียงของครอบครัวผม ก็ขออภัยด้วย เพราะว่า อัดคลิปตอนเทียบว่าโคชอบพูดกัน เอาว่าไง นี่คือบริเวณของ ของพิซซ่านะผมไม่อยากขี้เกียจทำงานแล้วผมจะ ตอนนี้หมดเวลาลงแล้วของผม งั้นขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ให้ฉันด้วยนะ ถ้าไม่กด ฉันจะจะยิงตอนนี้เลยโอเคไหม แบ บ๊ายบาย